เราก็จะพามาถอนเงินกันนะครับ ก่อนอื่น เราจะต้องแตะไปที่นะพอเราเข้าสู่ระบบมาแล้วนะฮะเราจะต้องแตะไปที่ขีด3ขีดด้านบนซ้ายมือนะฮะหาขีด3ขีดแบบนี้ให้เจอนะฮะ แตะนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงเลื่อนลงมานิดนึงจะเจอคำว่าถอนเงิน วันนี้จะพาไปถอนเงินกันนะครับ แตะนะฮะแตะคำว่าถอนเงิน ก็จะเจอเข้ามาสู่หน้านี้นะฮะก็จะบอกรายละเอียดบัญชีธนาคารนะฮะถูกไหมนะครับ เลขบัญชีถูกไหมนะฮะชื่อ แล้วก็สาขานะครับ ประเภทให้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้นะครับเมื่อเช็คถูกแล้วนะฮะเราก็นะ มา ดูจำนวนเงินด้านล่างของเรานะครับว่ามันเป็นยอดเท่าไหร่เขาจะโชว์ขึ้นมาว่าเราจะถอนได้เท่าไหร่ก็คือ e-commission คงเหลือนั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับพอช่องถัดมาเนี่ยเราจะต้องกรอกจำนวนเงิน เราจะกรอก200หรือเต็มจำนวนที่ทางบริษัทโชว์มาให้เลยก็ได้นะฮะ แต่ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่150 บาทนะฮะต่อวันเนาะ โอเคเราถอนได้จริงๆถอนได้ทุกวันเลยนะฮะโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่วันนี้ขออนุญาตใส่ จำนวนเงินเต็มนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องมาใส่เลข รหัสกระเป๋านะก็คือรหัสที่เราใส่ไว้กับทางบริษัทนั่นเองนะครับของใครของมันนะฮะ ก็กรอกรายละเอียดรหัสกระเป๋าเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะเราก็ กดนะฮะเลื่อนลงมาแล้วได้นิดนึงบางที จอบางคนจะไม่เห็นนะเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะจะเจอคำว่าถอน e-commission เข้าบัญชีธนาคารแถบสีดำนี้นะฮะแถบสีดำนี้เลยนะครับ ก็กดที่ ตุ่มสีดำนี่แหละนะฮะจิ้มเข้าไปนะครับ ก็จะแจ้งเตือนว่าคุณต้องการถอนนะฮะเข้าบัญชีธนาคารของคุณใช่ไหมยืนยันการถอน บัญชีนี้นะอยู่ตรงนี้นะฮะใช่ไหมนะตรวจสอบก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยกด yes นะฮะกด yes นะครับแล้วก็ถ้าถูกแล้วเราก็กด yes นะครับ ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะคะบอกว่าขอถอนเงินจำนวนเท่านี้ กำลังรอเจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่มันระบุว่าเรา ถูกต้องแล้วหรือยังก็คือเครื่องหมายถูกแล้วก็ success ตรงนี้นะฮะถูกต้องแล้ว success โอเคนะครับเราก็กดคำว่าโอเคไปนะฮะโอเคก็อยู่ตรงนี้นะครับโอเคเนาะ แตะที่โอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการถอนเงินเข้าบัญชีของเรา นะครับนะฮะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดเงินก็จะเหลือ0 บาทไปแล้วเห็นไหมฮะทีนี้เราก็รอเงินเข้าบัญชีนะครับ ก็โดยทั่วไปก็ 4-5 นาทีก็ได้ละ แต่ถ้าเกิดว่าช้าหน่อยก็ไม่เกินชั่วโมงนะครับ ก็ รอเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการถอนเงินของน้ำดื่ม Merris นะครับ มีความสุขในการถอนเงิน
จะเห็นว่า เงินเข้าบัญชีมาแล้วนะฮะ
เรามาดูกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้มี Messenger นะครับ การเด้งบัญชีของเงินเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ ดูที่ตัวนี้นะครับ เรียกว่าไวจริงๆนะครับ ของน้ำดื่ม Merris นะ1 นาทีผ่านมานะครับ เห็นไหมเข้าไวมากๆนะครับ real time จริงๆนะครับ ด้วยระบบนะครับ AI ของ Merris เราช่วยจัดการรายได้ของคุณนะครับ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆฮะทันกินทันใช้นะครับ ในภาวะวิกฤตปัจจุบันนะครับของ ผู้คนที่เจอนะครับ ก็ Merris นะครับตอบโจทย์นะครับ ให้ทุกท่านมี เงินใช้ระหว่างวันได้ด้วยนะครับ โอเค ถอนได้ทุกวันเลยนะครับ เร็วมาก นี่ครับนี่ครับเงิน ออกมาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ พอดี โอเคนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะลืมกดเข้ามาให้ดูว่าเงินที่เราถอนนะครับ จำนวนเงิน 405 บาทนะฮะเห็นไหมฮะ405 บาทนี่เนาะ ก็ Merris ไวมากๆนะครับ วันพุธ วันนี้นะฮะเห็นไหมฮะวันพุธเนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ ตรงนี้คือต้องบอกว่าเร็วมากๆนะครับ นี่ไม่ถึงนาทีเลยนะ ไม่ถึงนาทีไวจริง ๆนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูโชว์กรอบตรงนี้เห็นไหม สอง ก็เรียกว่า real time จริงๆสำหรับนะฮะ น้ำดื่ม Merris ของเรานะครับ วันนี้ต้องลาไปจริงๆนะครับ มี trick ต่อไปก็จะมาอัดให้นะครับ พวกเราได้ดูกันอีกทีนะครับ สวัสดีค่ะ